ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้าน
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ขอสรุปผลการขับเคลื่อนโครงการพานยกกำลังดีดังนี้ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนการใช้จ่ายงบประมาณ เพื่อให้การดำเนินงาน และการเบิกจ่ายงบประมาณทันตามห้วงเวลา มีการประชุมทีมเป็นประจำทุกเดือน เพื่อสร้างความเข้าใจแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมในทิศทางเดียวกัน มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงตัวชี้วัดคำรับรองการปฏิบัติราชการ และทุกกิจกรรมสามารถขับเคลื่อนได้ตามแผนและห้วงเวลาที่กำหนด ส่งผลให้ตัวชี้วัดรายทีมตัวที่หนึ่งและตัวที่สองผ่านค่าคะแนนอยู่ในระดับห้า มีการถ่ายทอดตัวชี้วัดให้ทีมงาน ทำข้อตกลงตัวชี้วัดรายบุคคล ร่วมกันกำหนดเป้าหมาย หนึ่งงาน หนึ่งอำเภอ และกำหนด หนึ่งคน หนึ่งงาน
เสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิด
โดยมอบหมายให้ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกคน ดำเนินการตามงานที่ได้กำหนดไว้ หนึ่งคน หนึ่งงานโดดเด่น เห็นผลลัพธ์
มีผลงาน หนึ่งคน หนึ่งงาน จำนวน แปด ผลงาน สนับสนุนการลงพื้นที่เป็นทีม จัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเดือนละหนึ่งครั้ง ร่วมติดตามสนับสนุนงานตามเป้าหมาย เน้นการบริหารให้เป็นไปตามแผน ส่งเสริมเรียนรู้ชุมชนหนึ่งศูนย์ มีการถ่ายทอดและเรียนรู้จำนวน สิบสี่ ครั้ง มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลงานจำนวน สาม ช่องทาง ส่งผลให้ตัวชี้วัดรายทีมตัวที่สามผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า ความสำเร็จของผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปที่ผ่านการพัฒนามีรายได้เพิ่มขึ้น อำเภอพาน มีเป้าหมายกลุ่มควอดแรนต์ดี หนึ่งกลุ่ม คือ กลุ่มตีมีดบ้านป่าสักใต้ กลุ่ม เค บี โอ ได้แก่ กลุ่มสตรีเย็บปักผ้าเมือง วิสาหกิจชุมชนกลุ่มตีมีดบ้านป่าสักใต้ ซึ่งทั้งสามกลุ่ม ได้รับการพัฒนาและมีรายได้เพิ่มขึ้น ทำให้ตัวชี้วัดนี้ผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า คิดเป็นร้อยละ สิบหก เพื่อนชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี โดยมีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวและการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในชุมชนเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ทำให้ตัวชี้วัดนี้ผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า สนับสนุนการประกอบอาชีพให้ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน สามสิบ ครัวเรือน มีอาชีพ มีรายได้ มีการปรับพฤติกรรมและวินัยทางการเงิน สามารถลดหนี้ปลดหนี้ได้จำนวน สองแสนสองหมื่น บาท ทำให้ตัวชี้วัดนี้ผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า มีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือตามกลไกการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจน ให้ครัวเรือนเป้าหมายจำนวน สิบ ครัวเรือน มีการส่งข้อมูลครัวเรือนยากจนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือและการแก้ปัญหาความยากจน ตรงจุดและครอบคลุมทุกมิติ เช่น กองทุนคนพาลไม่ทิ้งกัน คณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพาน ทำให้ตัวชี้วัดนี้ผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี มีโครงการ สามสิบเอ็ด กลุ่ม เป็นจำนวนเงิน สองล้านสองแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าบาทเก้าสิบสตางค์ และหนี้เกินกำหนดชำระ สี่ กลุ่ม เป็นจำนวนเงิน สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ มีหนี้เกินกำหนดชำระร้อยละ สองจุดหนึ่งแปด อำเภอพาน สามารถบริหารไม่ให้หนี้เกินตามเป้าหมายที่กำหนด ทำให้ตัวชี้วัดนี้ผ่าน ค่าคะแนนอยู่ในระดับ ห้า มีรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปไม่น้อยกว่าร้อยละห้าเป้าหมาย หกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนสามพันสองร้อยสิบแปด บาท ขณะนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น
หกสิบสี่ล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่สิบ บาท คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยจุดศูนย์สอง
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพาน ขอขอบคุณครับ